สบายดีพี่น้อง สุขสบายดีพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้ว พบพ้อกับพอลล่ารากินีพี่น้องจ๋า พบพ้อกับช่องเจ๊พอลล่านะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเสนอเมนูนะ มื้อนี้พี่น้อง หลังจากหาเห็ดปวกมาแล้ว เฮาก็สิไปเสนอเมนู นางว่าแกงก็กินดุแล้วพี่น้อง แกงก็กินบ่อยแล้ว ก็สิเลยเปลี่ยนสิกลายเป็นสิเฮ็ดผัด ผัดเห็ดใส่หมูสามชั้นจั่งซี้เนาะ ลองซิมเบิ่งจะว่าแซ่บบ่จักเนาะพี่น้อง นางก็เลยสิผัดเห็ดใส่หมูสามชั้นพี่น้อง ตอนเที่ยงๆ เดี๋ยวเมนูกินกับข้าวสวยแซ่บๆนะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนแนวเนี่ย กินแต่ก้อยแต่แกงแต่หยังหลายเลย เปลี่ยนแบบสไตล์ไทยๆ ผัดเห็ดใส่หมูสามชั้นอะไรเงี้ย จักว่าเป็นตาแซ่บบ่จักพี่น้อง มาเบิ่งนำกันมันสิเป็นตากินบ่พี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศก็ดีพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแดดเริ่มออกแล้ว เฮาก็สิได้ อันนี้กู้ข้าว ตอนแลงแหละสิได้กู้ข้าวพี่น้อง ตอนแรกว่าสิกู้แล้วก็สิขายได้ เพราะข้าวมันเป็นข้าวเปียกน้ำ ขายกะกิโลละ 7 บาทพี่น้องเอ้ย จะมาถืกข้าวก็ได้ โลละ 7 บาท เห็ดปวกสวยๆนะจ๊ะพี่น้อง เห็ดจากธรรมชาติ หาใหม่ๆมาสดๆ ก็สิกินสดๆเลยนี่แหละจ้ะ มาเบิ่งนำกันว่าผัดเห็ดใส่หมูสามชั้นสิเป็นตากินบ่พี่น้อง ดอกจุมุจุมุ จั่งใดก็ขอบคุณสุขุสุขคนเด้อที่เป็นกำลังใจให้พอลล่า ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่คอมเมนต์เด้อจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเนาะ ว่าสิผิดพลาดทั้งเทคนิคคำเว้าคำจาหยังกันเนาะ ตอนนี้เด็กๆก็ลงไปผึ่งข้าวอยู่ นางก็สิเฮ็ดกิน สิล้างเห็ดถ่า ตอนแรกก็สิได้ขนข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วข้าวก็ยังบ่แล้วเด้อจ้า ยังเหลืออีกท่งหนึ่งพี่น้อง แล้วก็เกี่ยวข้าวแล้ว แล้วก็สิไปกลนมันต่อ ที่ชีวิตคนบ้านนอกคอกนานะพี่น้องเนาะ ชีวิตเกษตรกรหรือว่าชาวไร่ชาวสวนก็จั่งซี้แหละพี่น้อง หมุนเวียนกันไปตามฤดูกาล อยู่ซื่อๆก็บ่มีกินพี่น้องเอ้ย ชีวิตยังไม่สิ้นต้องดิ้นรนกันต่อไปจ้า พี่น้อง ใครที่ประสบภัยน้ำท่วมก็สู้ๆนะจ้า สู้ไปนำกันจ้าพี่น้อง ทุกอย่างมันต้องผ่านไปด้วยดี เดี๋ยวโควิดก็สิเซาแล้วล่ะ สิได้ไปมาหาสู่กันสบายแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เซาอีกบ่บุ นั่นอยู่ผู้เดียวมันเนาะ หลานก็ไปเล่น เล่นอีกเถียงหนึ่ง ส่วนน้องก็ลงมัดข้าว งามเห็ดอะพี่น้อง ถ้าเบิ่งนำกันละผัดเห็ดจะแซ่บบ่เนาะ ขูดตีนก่อนจะค่อยล้าง มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็ดงามแบบพี่น้อง เนี่ยจ้า อาหารเมนูวันนี้ก็จะเป็นเห็ดโคลนนะจ๊ะพี่น้อง เห็ดปวกนั่นเองจ้ะ ผัดเห็ด ผัดกะเพราหมูใส่เห็ดนะจ๊ะ
ไปตัวแรก
นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ
สุกยังสิได้ไปอยู่
ก็ไปครูบ่อยไป
บ่ต้อง
บ่ไป
พี่น้อง มารุงนำกันจ้า มากินข้าวนำกันนะจ้า วันนี้ผัดเห็ดโคลนใส่หมูสามชั้น แซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง แซ่บแท้แน่นอนจ้า จะเริ่มผัดไปแล้วจ้าพี่น้องจ้า ผัดเห็ดจ้าพี่น้อง ใส่พริกใส่กระเทียมลงไปจ้ะ ก็ตามด้วยเห็ดโคลนจ้า กลิ่นหอมแล้วนะจ้าพี่น้อง เห็ดมันสุกยาก ใส่เห็ดลงก่อน ใส่หมูนำหลัง วันนี้เราจะเสนอเมนูผัดเห็ดนะจ๊ะพี่น้องจ้า ผัดเห็ดโคลนนั่นเอง เห็ดปวกแหละจ้ะพี่น้อง หามาใหม่ๆสดๆ แล้วก็มาผัดกินเลยจ้ะ ต้มแกงก็กินดุแหละพี่น้อง เปลี่ยนมาเป็นผัดบ้างอะไรบ้าง กินกับข้าวสวยร้อนๆจ้าพี่น้องจ้า ใส่เห็ดลงไป เห็ดกำลังยุบแล้วพี่น้อง ให้เห็ดมันยุบจักหน่อยก่อนจั่งใส่หมู เพราะเห็ดโคลนมันสุกยาก กินดิบบ่ได้เด้อจ้า นี่จ้า เห็ดยุบจะตามด้วยหมูนะจ๊ะพี่น้อง นี่แหละเห็ดโคลน สีสันมันเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เห็ดปวกหาจากธรรมชาติ เกิดจากธรรมชาติจ้า รสชาติก็จะออกหวานๆกรอบๆแต่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง บางคนก็เคยกิน บางคนก็บ่เคยกินเนาะ แต่ถ้าเป็นอยู่กรุงเทพฯราคามันแพงพี่น้อง ละกิโลละ 600-700 พุ้นแหละ 800 900 พุ้นแหล้ว แฮ่งช่วงนี้แฮ่งส่ง ทางนี้ส่งเข้าไปได้แฮ่งก็สิเป็นราคาเนาะ แต่ที่นี่หลายพี่น้อง ยามมันออกเนี่ยออกหลาย ได้กินเบิดบ้านเบิดเมือง นี่จ้า แล้วเราก็จะใส่หมูลงไปจ้าพี่น้อง หมูสามชั้นยั่วๆจ้า วันนี้ถ่ายเองทำเองนะจ๊ะ เพราะว่าเด็กๆขนข้าวอยู่จ้ะ นี่จ้าพี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าหมูมันหดแล้วสิน่ากินบ่พี่น้อง อันนี้สูตรนางคิดขึ้นมาเองนะจ๊ะ ผัดเห็ดโคลนใส่หมูสามชั้นสไลด์นะจ๊ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน มาลุ้นนำกัน มันสีสันมันสิเป็นตากินบ่จ้า หมูก็เริ่มสุกแล้ว เราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะ หมูเริ่มอันนี้แหละ ถ่ายผู้เดียวนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็จะใส่เครื่องปรุงมันลงไปเหมือนผัดกะเพราทั่วไปแหละพี่น้องจ้า น้ำมันหอย ตาล ผงชูรส ใส่เครื่องปรุงลงใจแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ถ่ายผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวแล้วบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง ใส่เครื่องปรุง โอ้ย สีสันเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง ผัด โอ้ สีสันเป็นตาแซ่บเลยเด้อจ้า ผัดกะเพราเห็ดใส่หมูสามชั้นจ้ะพี่น้อง นี่นะจ้า ทำเองถ่ายเองนะจ้า โอ้ย เป็นตาแซ่บเด้อ นี่ ซูมให้ดูใกล้ๆเลยจ้าพี่น้อง แซ่บแท้แน่นอนนะจ๊ะพี่น้อง มากินนำกันนะจ๊ะ ข้าวเที่ยงจ้า มื้อนี้กินอาหารไทยๆจ้า เอาอาหารธรรมชาติผลิตเป็นอาหารไทยๆนะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนรสชาติบ้าง สิได้แบบแซ่บๆนัวๆจ้า พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อร่อยแล้วจ้า เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไป ยั่วๆพี่น้อง จ้า ใบกะเพรายั่วๆนะจ้า สีสันเป็นไงพี่น้อง สีสันเป็นตาแซ่บบ่จ้า ผัดกะเพราสูตรเจ๊พอลล่า กะเพราหมูสามชั้นจ้าพี่น้อง ใส่เห็ดโครนนี่จ้า สีสันเป็นตากินบ่จ้าพี่น้อง นี่ ยั่วๆจ้าพี่น้อง กะเพราเห็ดโครนยั่วๆ ต้องมีใครน้ำลายแตกแน่นอนจ้า นี่จ้า แซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง ว้า น้ำลายแตกเลยแบบนี้ แซ่บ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  พี่น้อง เสิร์ฟแล้วจ้า เดี๋ยวจะตักใส่จาน สีสันตากินนะพี่น้อง ผัดกะเพราหมูสามชั้น สไลด์ใส่กับเห็ดโครนนั่นเองจ้ะ เห็ดปวกนั่นเองจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ของแซ่บอีกแล้ว เมนูราคาแพงพี่น้อง เห็ดปวก ซื้ออยู่กรุงเทพจานนี้ก็คือสิหลายร้อยจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าเห็ดโครนราคามันแพงพี่น้อง มา มา มาพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้ะ ข้าวเที่ยงตอนบ่าย 2จ้ะพี่น้อง กินแล้วก็จะต้องไปกู้ข้าวเด้อจ้า ก้อยแจ่วมะขามไปนั่งกินกลางไฮ่นาเนาะพี่น้องเนาะ สิแซ่บสินัว สบายดีพี่น้อง มาได้มากินผัดกะเพรานำกันจ้ะพี่น้อง ผัดกะเพราหมูสามชั้น เด็กๆก็กินแล้ว กับข้าวสวยร้อนๆจ้า
เอาตักไปถ้วย
หมูสามชั้นพี่น้อง
ตักปลาไปถ้วยลงไปให้คุย
ฮ้อน ฮ้อน เอ้า ย่านฝนตกเด้ มันมีลม
เอาคน ทำมันเนาะ มันเอา
แซ่บพี่น้อง
ขวดน้ำเถอะ
เอาให้มันกินข้าวนำกันจ้า ผัดกะเพราเห็ดโคน
2 โมงแล้ว 2 โมงแล้ว มีน้ำก็แจงไปเลย มีน้ำก็แจงไปเลย
ครับพี่น้อง
เป็ดมันเป็นหยัง
เป็ด
มันเป็นที่ดิน
กินแล้วก็สิได้ลงมัดข้าวอีกพี่น้องเอ้ย ขนข้าวนี้ย่านฝนมา
เปล่ายังมาแล้ว หากอะไร สิบกว่าให้เนาะ
แซ่บแบบ
แล้วแล้ว ไปพอข้าวอีก
แซ่บพี่น้อง แซ่บคักเลิศเลิศ หมูสามชั้นสไลด์พี่น้อง
พวกมาเขาก็ได้เครื่องนึง
มันแห้งอยู่เขาเลย
เออ
มันแดดแดด
มันฮ้อนมันเอามันจะแห้งลมพัดเนาะ
เสียงเป็ดเสียงไก่ เลิศยังเห็ดปวกพี่น้องยำกึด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  พี่น้องก็จะขอฝากบรรยากาศซ้ำนี่แล้วจ้าพี่น้องฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์จ้ามาเดินมากินเห็ดปวกน้ำกันจ้า สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้อง